ก่อนซื้อเปียโนคุณต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับช่องอาตี๋คุยเปียโนผมหมิงบีโธเฟ่นเปียโนครับ 9 จุดสังเกตในการเลือกซื้อเปียโนครับ ข้อ 1 งบ การซื้อเปียโนควรที่จะมีการตั้งงบนะครับซื้ออะไรก็ตามก็ควรที่จะตั้งงบผมแบ่งเป็น 3 ราคานะครับช่วงเปียโน high-end นะครับอย่าง Steinway Bösendorfer Blüthner นะครับอีกแบรนด์อีกต่างๆอันนี้คือมูลค่าหลักล้าน ข้อที่ 2 เปียโนมาตรฐานที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีเช่น Yamaha Kawai ก็จะเป็นราคาประมาณหลักแสนนะครับส่วนเปียโน no name หรือแบรนด์ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเช่นเปียโนญี่ปุ่นนะครับ Atlas Apollo Victor ราคาก็จะหลักภายในแสนหลักหมื่น จาก 3 ราคาที่ผมกล่าวมาขึ้นอยู่กับผู้ซื้อ ว่าอยากจะเลือกประเภทใด ข้อที่ 2 สเปค เพื่อนๆส่วนใหญ่จะรู้จักเปียโนแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ upright กับ grand piano แต่จริงๆ upright ก็แบ่งเป็น 4 ประเภทด้วยกันจะมี Spinet Console Studio แล้วก็ upright โดยการแบ่งความสูงนะครับ ผมจะแบ่งเป็นเปียโนทรงเตี้ยเตี้ยกว่า 121 เซนติเมตรนะครับ จะใช้คำว่าเปียโนทรงเตี้ยแล้วเปียโน 121 เซนติเมตรขึ้นไปเราจะเรียกคำว่า upright นะครับสองประเภทนี้แบ่งออกมาเพื่ออะไร เปียโนที่เตี้ยกว่า 121 เซนติเมตรเปียโนทรงเตี้ย เหมาะสำหรับผู้เรียนเริ่มต้นถึงระดับกลางก็คือถ้าเทียบกับการสอบเกรดก็คือเกรด 1 ถึงเกรด 5 นะครับแต่สำหรับบางคนที่เกรด 4 เกรด 5 ก็จะใช้ค่อนข้างลำบากด้วยที่เปียโนตัวเตี้ยเพราะฉะนั้นการควบคุมเสียงหนักเบาให้ชัดเจนเนี่ยทำให้ลำบาก ส่วนเปียโนทรง upright ที่มีความสูง 121 เซนติเมตรถึง 131 เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยเป็นทรงมาตรฐานขยายความแกรนด์เปียโนแกรนด์เปียโนจริงๆก็แบ่งเป็น 5 ฟุตหรือเราเรียกว่า baby grand 6 ฟุต 7 ฟุตเป็น concert grand 9 ฟุต นะครับ อย่างบางยี่ห้ออาจจะทำถึง3เมตร8เซนเลยนะครับเป็น สำหรับคอนเสิร์ตจริงๆสำหรับโรโยเลยนะครับสรุปนะครับ ตามที่ผมได้อธิบายข้อต่างๆนะครับเบื้องต้นนี้เพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะนำมาพิจารณานำมาเลือกในสิ่งที่เหมาะกับตัวเองหรือชอบกับตัวเองตามพิจารณาได้เลยนะครับข้อที่ 3 เสียงครับเสียงของเปียโนเนี่ยจะมีหลากหลายเสียงเช่นกังวานสายทุ้มหวานหรือเสียงแหลมหรือเสียงทึบนะครับ เสียงแต่ละเสียงเนี่ยไม่มี มาตรฐานที่ว่าเสียงแบบไหนคือดี อยู่ที่ว่าผู้ฟังเองผู้เล่นเองชอบเสียงอะไร เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เพลงที่เรา เล่นถนัดแล้ว เก่งแล้ว เวลาเราจะเลือกซื้อเปียโน เราก็ใช้เพลงนั้นในการเล่นนานๆเข้าเล่นหลายๆ ครั้ง แล้วก็เทียบทีละหลังทีละหลังทีละรุ่นนะครับ เพื่อนๆก็จะมีคำตอบในใจว่าเราชอบเสียงหลังไหน ข้อที่ 4 นะครับ สีของเปียโนนะครับ เปียโนส่วนใหญ่ 90% จะผลิตขึ้นโดยเป็นสีดำนะครับ แต่จริงๆแล้วเปียโนยังมีสีสันอีกมากมายนะครับ เช่นสีขาว สีไม้ สีมะฮอกกานี และใน สีต่างๆนี้ยังมีสี เงากับสีด้านอีกนะครับ หรือปัจจุบันมีหลากหลายสีให้เลือก อาจจะสั่งทำสเปคพิเศษเป็นสีวินเทจก็ได้ นะครับ สีของเปียโนโดยทั่วไปจะไม่มีผลต่อคุณภาพเสียง แต่อาจจะมีบางรุ่น เช่น Chippendale หรือ Rococo ที่มีทั้งงานฝีมือ มีทั้งงานปานี่เข้ามา รุ่นแบบนี้ที่พิเศษก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของเสียงด้วยนะครับ ข้อที่ 5 ครับ ควรให้ร้านค้าออกใบรับประกันสินค้า หรือมีลายลักษณ์อักษรนะครับ ระบุอย่างชัดเจนว่าซื้อรุ่นอะไรไปรหัสอะไร แล้วก็ รับกันกี่ปี มีการแถมตั้งสายกี่ครั้ง หรือข้อความที่ตกลงกัน2ฝ่ายว่ารับผิดชอบด้านไหน ระบุให้ชัดเจนนะครับ ข้อที่ 6 ครับ คีย์ของเปียโน หรือเรียกว่าระดับน้ำของคีย์เปียโน ก่อนกดกับหลังกด ควรที่จะเป็นบรรทัดฐานเท่ากัน ก่อนกดก็ต้องเท่ากัน หลังกดก็ต้องเท่ากันนะครับ เพราะว่า คีย์เป็นสิ่งแรกที่เราได้สั่งการให้เปียโนเริ่มทำงาน ถ้าระดับน้ำของคีย์ได้ไม่เท่ากันเนี่ยจะมีผลทำให้เปียโนของคุณอาจจะต้องเรียกช่างเข้ามาซ่อมแซมแล้วนะครับ มีผลอะไร มีผล ทำให้เสียงของคีย์ที่คุณเล่นไม่เท่ากัน เสียงความดังเบา balance ไม่เท่ากัน ทั้งนั้นที่คุณใช้น้ำหนักนิ้วเท่ากัน หรือคีย์ที่มีความหลวมมากเกินไป ก็จะทำให้ ความรู้สึกเขาเรียกว่า คีย์ไม่ firm คีย์ไม่แน่นนะครับ ข้อที่ 7 action หรือกลไก แต่ถ้าผมจะพูดทั้งกลไกทั้ง action เนี่ยมันคงจะยาว ให้เพื่อนๆสังเกตได้ง่ายๆ คือหัวค้อนนะครับ หัวค้อนเนี่ยข้อที่ 1 ดูรอยจิกของสาย ถ้ารอยลึกแปลว่าเปียโนหลังนี้ได้ใช้กันมาค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ข้อที่ 2 เราจะมีผ้าตัวอย่าง 3 ผ้านะครับ หัวค้อนเหลื่อมกันเล็กน้อย เหลื่อมกลางปานกลาง แล้วก็เหลื่อมกันมาก ซึ่งอาการสุดท้ายนี้ คุณลูกค้าคงต้องปรึกษาช่าง แล้วก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมหนักพอสมควรครับ ข้อที่ 8 ครับ เวลาเราเปิดฝาเปียโนเนี่ยเราจะสังเกตเห็น ข้างในของเปียโนนะครับ สิ่งที่จะต้องสังเกตนะครับคือหมุดจูนแล้วก็สายเปียโน หมุดจูนกับสายเปียโนเนี่ยเป็นจุดที่ เอฟเฟกต์การขึ้นสนิมหรือเปียโนหลังนี้เจอความชื้น เยอะแค่ไหนได้อย่างชัดเจนเลยครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเปียโนใหม่ๆนะครับอายุไม่เกิน 5 ปี เปียโนหลังนั้นไม่ควรที่จะขึ้นสนิมเลย แต่ถ้ามีการขึ้นสนิมแปลว่าสิ่งแวดล้อมที่บ้านของเพื่อนๆหลังนั้นอาจจะชื้นมากนะครับแต่ถ้าเป็นเปียโนอายุมากกว่า 40 ปี มีการขึ้นสนิมเล็กน้อย อันนี้ถือว่าเปียโนสภาพดี ถ้าสายเปียโนขึ้นสนิมมากจะมีผลทำให้สายขาดครับ ข้อที่ 9 ครับ หัวค้อนครับ หัวค้อนที่ดีเนี่ยผู้ขายเขาจะอธิบายกับเพื่อนๆว่า หัวค้อนทำมาจากขนแกะแบบไหนที่ไหนธรรมชาติใส่น้ำยาหรือเปล่า มีกี่ชั้น แกนไม้ใช้ไม้แบบไหน ถ้าผู้ขายเขาบอกเพื่อนๆเนี่ยอธิบายตรงนี้แปลว่าเป็นหัวค้อนที่ดีเป็นสเปคพิเศษ แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดถึงก็จะเป็นหัวค้อนรุ่นธรรมดานะครับ หัวค้อนมีผลต่อเสียงของเปียโนนะครับ ต่อมาหัวค้อนที่ไม่ดีที่ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือ ดูไม้ของหัวค้อน มีจุดดำๆ เขียวๆในการขึ้นราไหม นะครับ ถ้าหัวค้อนที่ดีไม่ควรที่จะมีการขึ้นรานะครับ อยู่ในลุคทรงที่สวยงามนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบ ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ Subscribe หรือแชร์นะครับ ให้กำลังใจอาตี๋คุยเปียโนกับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ